พวกเราหวังใจเป็นอย่างยิ่งนะครับว่า พระองค์ท่านจะได้มี
Good evening, Ari, Maria, and Josiah.
โอกาสทอดพระเนตรลงมา
Today is Wednesday, nine
เห็นแสงเทียนจากพวกเรา
November
ชาวมหาวิทยาลัยรามคำแหงในค่ำคืนนี้ครับ
twenty sixteen. Mommy is standing
และไม่ใช่แค่ชาวรามคำแหง
inside Ramkhamhaeng University
ทั้งในส่วนของน้องๆนักเรียนโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยรามคำแหง
and with a lot of candle
นักศึกษา
from students.
คณาจารย์ คณะผู้บริหารมหาวิทยาลัย แต่เรายังมีตัวแทนจากชุมชนโดยรอบมหาวิทยาลัย ประชาชน ซึ่งเป็นประสบกนิกรของ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหา
We like the kindling.
ภูมิพลอดุลยเดช
We like the
พวกเรา
candle
ล้วนสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์อย่างหา
for
ที่สุดมิได้
Thai King Rama nine, who died
หลังจากเทียนทุกเล่มได้
on Thursday,
จุดจนเต็มทุกบริเวณมหาวิทยาลัยรามคำแหงแล้วนะครับ
thirteen October twenty sixteen.
เราก็จะได้ร่วมกันครับ ยืนแสดงความอาลัยเป็นเวลา แปดสิบเก้า วินาที และหลังจากนั้นครับ พวกเราจะได้ร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีร่วมกัน
This is Mommy Candle.
วันนี้พสกนิกรของพระองค์ท่านมาอยู่บริเวณโดยรอบมหาวิทยาลัยรามคำแหงจำนวนมากทีเดียวครับ เพราะฉะนั้นเทียนแต่ละเล่มนะครับ ก็จะมีจำนวนเยอะตามจำนวนของพสกนิกรที่มาร่วมกันแสดงความอาลัยต่อพระองค์ท่าน เพราะฉะนั้นอาจจะต้องใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะครับ เพื่อที่จะ ให้
Thank you for candle that
แสงเทียนทุกเล่มได้ส่องสว่าง
student gave to me
จาก เทียนดวงน้อยๆหนึ่งดวง
this evening.
ส่งผ่านกันนะคะ ในส่วนของประชากรรามคำแหงในวันนี้ ก็จะทำให้เกิดแสงสว่างจุดใหญ่ เพื่อที่จะร่วมส่งเสด็จพ่อของเราสู่สวรรคาลัย และถือเป็นคำมั่นในการที่จะร่วมกันทำความดี
เครื่องบินน่ะคืออะไรอ่ะ ไอตัวที่อยู่บนฟ้าคืออะไรคะ
ตามรอยพระยุคลบาทของพระบาทสมเด็จพระปร
โดรน
สำหรับ
มินทรมหาภูมิพลอดุลย
บันทึกภาพ
อ๋อ
เดช
บันทึกภาพ
พ่อของแผ่นดิน พ่อของคนไทยทุกคนค่ะ
ดีนะ มีคนอยู่บนนั้นไหม
ไม่มีค่ะควบคุมรีโมตค่ะ
ไม่มี โอเค
และขณะนี้เทียนทุกดวงได้สว่างไสว กลางพระบรมราชานุสาวรีย์พ่อขุนรามคำแหงมหาราชแห่งนี้ รวมถึงสว่างไสวในดวงใจของทุกคนที่มาอยู่ที่นี่ ลำดับต่อไปขอให้ทุกท่านร่วมยืนไว้อาลัยแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเป็นเวลา แปดสิบเก้า วินาทีค่ะ